เซ็นทรัลขอนแก่นช่วงนี้ได้ยินว่ามีส่วนลดแบรนด์ดังเยอะมากๆ ทั้งรองเท้าเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยแต่เอ๊ะ ตรงนี้คนเยอะมากๆเนี่ยเข้าไปดู งาน PIMAN Home Festival สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมบ้านและคอนโดสุดยิ่งใหญ่จากพิมานกรุ๊ปหูเขารวมโครงการบ้านและคอนโดทั่วขอนแก่นในเครือพิมานไว้ในที่เดียว ดูดิ มีโครงการให้เลือกเยอะมากๆ เลือกดูง่ายๆผ่านจอทีวีทัชสกรีน เลื่อนดูโครงการบ้านได้ตามใจ ทันสมัยสุดๆ พิเศษ คนซื้อบ้านและคอนโดในงาน รับไปเลยโปรจริงใจให้ สี่ ต่อ เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานเท่านั้นนะคะ ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย มี Easy Talk ให้ความรู้เรื่องบ้านจากผู้เชี่ยวชาญ มีเกมแจกรางวัล มีเวิร์กช็อปให้ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีโซนเจ้าหน้าที่จากธนาคารให้คำแนะนำด้านสินเชื่อ ในงานมีทั้งโซนบ้านและคอนโดพร้อมอยู่ และโครงการใหม่จากพิมานเลย งานมีวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ให้ทุกท่านเป็นเจ้าของบ้านง่ายขึ้น ครบจบทุกความต้องการในการซื้อบ้าน ที่งาน PIMAN Home Festival สองพันยี่สิบสี่ งานเดียวเท่านั้น ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่